ที่ไหน ที่นี่ที่ไหน
สุดยอดเลยขอบคุณครับ ฉลามชลของเราสำหรับแฟนคลับที่พี่แอสนะวันนี้อย่าลืมด้วยมือกีตาร์บอก มือกีตาร์บอกว่ามาเอาทิปนะพี่เขาชอบมากเลย ขอเสียงส่งท้ายพวกเราหนึ่งทีนะ ขอบคุณครับ
พบกับลีซอธีรเทพวิโนไทย
ขอเสียงปรบมือกระทืบเท้าต้อนรับ ผู้ชายคนนี้ลีซอธีรเทพวิโนไทย ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับตำนานของพวกเรา แอมสุธินันท์พุกหอม
แบงค์ภูริทัศน์จาริกานนท์
ขอเสียงปรบมือดังๆให้แบงค์จุภูริทัศน์จาริกานนท์
อันดอนอดุลลาโซค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้บังดุลอดุลลาโซ
แต่งตัว
พศอะไรครับเผื่อจะได้ดูว่าเกิดกันหรือยังพศอะไรตอนเริ่มต้นเลยที่อดุลเริ่มต้นกับชลบุรีเอฟซีเนี่ย
ผมมาชลบุรีตั้งแต่ปี 2546 นะครับ
2546แถวนี้ใครยังไม่เกิดบ้างยกมือนี่
ดัง ที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหน
เป็นกำลังใจให้ สโมสรชลบุรี FC ที่
แล้ววันนี้ ได้เวลาเป็นมงคลเลิกแล้วครับที่เราจะได้พบกับ นักเตะชลบุรีเอฟซี สำหรับสู้ศึกไทยลีกฤดูกาล 2025/2026 ขอเสียงดังๆให้สนั่นหวั่นไหว ให้ทุกคนในให้ทุกคนในประเทศไทยรู้ว่าชลบุรีเอฟซีพร้อมแล้วที่จะกลับมาท้าชิงกับพวกเขาอีกครั้งหนึ่ง ขอเสียงดังๆ 1 2 3 ชลบุรี
ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหน
เกือบแล้ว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 
มาแล้วครับบรรดานักเตะนักฟุตบอลของเราในปีนี้นะครับ
สัมผัสไม้สัมผัสมือกันได้นะฮะระหว่างที่เขาเดินมา
อย่าล้วงกระเป๋าอย่างเดียวพอนะครับ
แปะมือได้เลยนี่แหละ เพื่อนสีคอบอลฉลามชน
ไอ้ปฐมชัยเสือสกุล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ปฐมชัยเควินเรเมนโดซาครับ
46 นพคุณคำตุน
กีเก้ลีเดเล
พันมงคลเรืองธนโรจน์
สายสนิท สมาชิกใหม่ไอ้หนุ่มยูทูบเบอร์หมายเลข14เจฟเฟอร์สันชามีนา
13สันติภาพสังง
ที่ไม่เคยคดโกงใครธนาเศรษฐ์สุจริต
สาริยา
จนกองหน้าอย่างอายจอห์นฟิลิปเป้
เลสลี่อัพโย
หมายเลข20สุขสันต์บุญตา
ธนันเบีย
ขนมปังเขาก็เคยขายมาแล้วจะเป็นใครไปไม่ได้ปฐมชัยเสือสกุล
ทำไปเล่นไปหนูเคยซื้อของเขานะ มรส
พรเทพสุวรรณวร
18 เควิน อินนาซิโอ
หมายเลข 98 นภัส ชุมปัญญา
เทรฮูลา
ฮูฮูลาฮูลาฮูฮู หมายเลข 11 อัปโต อิซา
ธีรพงษ์วันดี
เลข 92 ต้นตะวัน ปุณคมุนี
ไทยเกษดา
เพชรฆาตหงทอง ยิงหมดไม่สนทีมไหน สมาชิกใหม่หมายเลข 99 โอเค ฟาลีคัน
รวมถึงสตาฟโค้ชและทีมผู้บริหารสโมสรชลบุรีเอฟซีผู้สั่งการทีมโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นและเลขานุการสโมสรค่ะคุณทิติกรอาจวาริน รวมถึงทีม
เสียงปรบมือ เสียงปรบมือดังๆมาเรื่อยๆนะครับ
เสียงดังๆให้ท่านวิทยาขุนเรื่อง
ปรบมือต้อนรับท่านประธานสโมสรของพวกเราครับ
ขอเสียงชลบุรี FC หน่อยครับ ยังดังไม่พอนะครับ ขอเสียงชลบุรี FC หน่อยครับ
ที่นี่ที่ไหน สอง
ได้อย่างดุดันและสมศักดิ์ศรีจริงๆครับ
เสื้อแข่งเราสวยไหมตอบไปชื่นใจหน่อยแล้ว สวยๆแบบนี้